กรุงเทพมหานคร เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี และตึกสูงละฟ้า แต่หลายคนยังไม่รู้ว่า มีอีกหนึ่งชุมชนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ในปัจจุบัน ตลาดน้ำคลองบางหลวง เป็นตลาดที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ตลาดน้ำแห่งนี้อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางไผ่ ตั้งอยู่ระหว่างวัดกำแพงบางจาก และวัดคูหาสวรรค์วรวิหาร มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่เข้ามาชื่นชมและสร้างผลงานศิลปะ ที่ตลาดคลองบางหลวง มีร้านค้าและร้านอาหารเป็นจำนวนมาก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ย้อนไปในสมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เดิมคลองบางหลวงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า พอถึงรัชสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช ทรงโปรดเกล้าให้ขุดคลองลัดระหว่างปากคลองบางกอกน้อยและปากคลองบางกอกใหญ่ เพื่อย่นระยะทางอำนวยความสะดวกให้บรรดาพ่อค้าและทูตชาวตะวันตกที่เริ่มเข้ามาค้าขายและเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยนั้น พอถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน มีข้าหลวงเก่าที่ย้ายมาอาศัยอยู่ณริมน้ำแห่งนี้เป็นจำนวนมาก จึงถูกเรียกว่าคลองบางข้าหลวง จนมาเป็นคลองบางหลวงในปัจจุบัน
เดิมทีที่เนี่ยคลองบางหลวงเนี่ยเป็นคลองขนาดยาวเนาะย่านนี้ก็คือย่านเขาเรียกว่าเมืองหลวงธนบุรีณตรงนั้นซึ่งช่วงเป็นเมืองหลวงธนบุรีเนี่ยมันแค่สิบห้าปีก่อนที่เป็นกรุงเทพอะคำว่าคลองบางหลวงเนี่ยมันถูกใช้มาตลอดจนถึงทุกวันนี้แม้กระทั่งแต่ก่อนเนี่ยมีทั้งตลาดน้ำการเดินทางวิถีชุมชนทุกอย่างเนี่ยมันยังคงความเก่าไว้แต่เพียงแต่ทุกอย่างอะทุกคนไปขึ้นรถยนต์หมดทิ้งความเป็นเรือจนเหลือเรือเพียงเพื่อนักท่องเที่ยวเท่านั้นแหละทุกวันนี้ที่คงอยู่แต่ความเป็นเมืองหลวงก็ยังคงอยู่เพราะคนเก่าดั้งเดิมอยู่ตรงนี้จุดตรงนี้ก็คือที่ตั้งของเมืองหลวงธนบุรีแต่ก่อน
ในอดีตชุมชนคลองบางหลวงไม่ได้มีการค้าขายหรือมีกิจกรรมมากนัก ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยจนกระทั่ง ยี่สิบ ปีหลังมานี้ มีกิจกรรมที่สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้ทั้งวัน
ก็คือเหมือนกับเศรษฐกิจมันก็เริ่มกลับมาคือคนมาเริ่มค้าขายกันหลังจากที่ เราให้บ้านเนี่ยเป็นที่ทำงานคือ one day trip เกิดขึ้นมาหลังโควิดเนี่ยคนก็มาอยู่บ้านเราทั้งวัน อยู่ทั้งวันเราก็กินอาหารในชุมชนได้ทั้งวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันต่างกับการที่เราทำท่องเที่ยวเมื่อก่อนโควิด
ถึงเศรษฐกิจในชุมชนจะดีขึ้น แต่เรายังมองเห็นปัญหามากมาย ที่ทำกันจนกลายเป็นความเคยชิน
ก็สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่เห็นก็คือโปรโมทเรื่องสะพานสามสะพานเนาะมาให้ถึงคลองบางหลวง แต่มีสะพานหนึ่งที่มีการสัญจรที่ใช้มอเตอร์ไซค์ซึ่งแบบอันตรายอ่ะมันลาดชันอ่ะสูง เพราะแต่ก่อนเป็นทางเท้า เขตบางกอกใหญ่มาทำทางลาดให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้น คือช่วงก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้เป็นการท่องเที่ยวแล้วมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาถ่ายรูปบนสะพาน ปัญหาก็จะเกิดการบีบแตรไล่กัน มันก็เลยเป็นภาพที่ไม่ดีแล้วอันตรายกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ทางผู้ขับขี่ด้วย มันมีอุบัติเหตุมาตลอดสิ่งนี้ไม่ได้ถูกดูแลกัน อย่างสัญจรทางน้ำเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดก็คือเสียงเรือที่เราเห็นใช่ไหมฮะเพราะนอกจากไม่ใส่ใส่ท่อเก็บเสียงแล้วมันวิ่งเร็ว นอกจากวิ่งเร็วแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันยังไม่มีประตูน้ำสามประตูน้ำทริปการท่องเที่ยวในเนี้ยเป็นที่ฮิตมากมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีคือ การท่องเที่ยวหนึ่งชั่วโมงในหนึ่งทริปแต่ผลเสียก็คือเรือเนี่ยก็ยังวิ่งชั่วโมงเดียวเหมือนเดิม แต่เรือทุกลำเนี่ยจะต้องไปติดในประตูน้ำสิบหรือยี่สิบนาทีทุกคนก็เลยเร่งไง นั่นคือปัญหาทางหนึ่งที่ควรจะเพิ่มรอบของการท่องเที่ยวเป็นสองชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีการดำเนินการมาเลยไงอ่าอันนี้คืออย่างหนึ่งที่ทำให้เรือวิ่งเร็วจนแทบไม่ดูดูวิว
คลองบางหลวงเป็นเส้นทางน้ำที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน และเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เพื่อคงไว้ซึ่งเสน่ห์ของชุมชนริมน้ำ และส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยังคงกลิ่นอายแห่งวิถีชีวิตดั้งเดิม ชุมชนจึงร่วมมือกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ดูแลระบบนิเวศทางน้ำ และลดการปล่อยของเสียหรือมลพิษต่างๆ ด้วยความร่วมมือเหล่านี้ทำให้คลองบางหลวงยังคงความงดงาม เป็นเส้นทางน้ำที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และคงอยู่เป็นเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าของชุมชนต่อไป ความเคยชินที่มองแล้วธรรมดา แต่เป็นความธรรมดาที่สวยงาม